ครับวันนี้เราตื่นกันแต่เช้านะครับคือตื่นตั้งแต่ตีห้าตอนนี้หกโมงกว่าที่เดียนเบียนฟูนะครับอ่าวันนี้เราจะเดินทางไปไหนครับคุณชัย คุณชัย วันนี้เราจะเดินทางไปไหน
เราเจ้า ลายลายเจ้า
ลายเจ้า
ครับ
อ่าห่างจากซาปาไปประมาณ อีก
หกสิบหกสิบกิโล
หกสิบกิโลนะครับเราก็จะเดินทางโดยรถโดยสารขนาดเล็ก กี่ที่นั่งเนาะ
สิบหกครับ
สิบหกที่นั่งนะครับนี่กำลังนั่งรอกันอยู่นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับที่เดียนเบียนนี่ ก็ประมาณอุณหภูมิก็ประมาณจะประมาณเก้าถึงสิบองศานะครับครับ ร้านอาหารที่นี่ก็เตรียมการเตรียมงานเช้าเหมือนกันนะครับ ทำอาหารเพื่อจะเตรียมเครื่องครัวเพื่อจะ ทำการขายนะครับ เฮ้อ ฮานอยดอก ไม่ใช่ไม่ใช่ฮานอย
Ờ, Thái Lan mới chứ thì Thái Lan mình mới Thái Lan chứ. <laughs>
อันนี้อันนี้ไข่ดำ ไข่ดำ
Thái Lâm. Ờ, Thái Lâm đi nè. À, Thái là Thái Lan. Thái Lâm, Thái Lan. <laughs>
จะไปไหน
À, vì là vì là tay tay lầm quá.
อ่าไข่ดำ
Thì em nó phải cho.
เออไปดู
Ờ, nó gọi em thì em nó mới cho mới vào.
ครับตอนนี้หกโมงสิบห้านะครับเราก็ออกจากเดียนเบียน อ่าไปที่ไหลเจ้านะครับแล้วก็เราก็จะเดินทางต่อไปที่ซาปานะครับเพราะว่ารถ ส่วนใหญ่เนี่ยไปซาปาเนี่ยจะเป็นรถตอนกลางคืนนะครับกลางวันไม่ไม่ไม่มีนะครับ อ่านี่ก็เป็นพื้นที่เกษตรนะครับ ของ ชาวเวียดนามเขานะครับช่วงนี้เขาเองก็ปลูกเป็นข้าวโพดนะครับ จะมีการทำนานะครับ ทำนาก็ปีหนึ่งน่าจะสองสามครั้งนะครับ
Cũng chả tính. Bây giờ em bảo bây giờ mà hai vợ chồng nó như người khác thì em cho đi làm cùng em, nhưng mà ừ, nó lại ừ, dở ông dở thằng con vợ thì ừ, cả ngày nó không mở mồm ra thì đấy, cả ngày nó không mở mồm ra thì.
จะเป็น การทำการเกษตรแบบขั้นบันไดนะครับ
Làm gái chặt đầu đây em nói luôn rồi. Nó là nó này nó làm gái chặt đầu đây
เพื่อควบคุมระดับน้ำนะครับ
Bố nói cho ba ngày khả năng em không có vượt được kia. Đấy. Ông Nam từ năm kia năm kia ông phải mẹ bó lấy con khác. À, vào thì lấy hai vợ chồng nó về thì đéo thế thằng Minh nó chào, à thằng Quý nó chào, thằng Quý nó nhìn, ừ, Quý thì không thấy nó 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 hỏi, nhưng mà thằng thằng con vợ thì thấy à, mà thèm quá, nửa tháng không được uống không, em ơi em phải ngoài hai mươi ngày em mới được uống cà phê, nó là chất kích thích. Mà nhưng bây giờ em thèm mà làm nào được, thôi cố gắng chịu đi. Vừa rồi mới mổ hai mươi đan thì lại ông cũng giúp nhiều thế là đỡ.
ครับตอนนี้รถก็มาจอดพักกลางทางนะครับเราก็ต้องหาอะไรรองท้องเอานะ
ไปพูดไปพูดฝาขนมปังนี้
มีขนมปังวะ
หืม
Hai trăm chín mươi sáu nghìn.
อ่ะ อ่านะครับก็ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เขาก็เงินทอนมาเอาให้ให้ไปห้าแสน
Nó vừa đi qua đây nhỉ.
Đến ăn cơm thôi.
Tôi đi về nấu cơm đã. Quên thì để xe sau lấy vậy thế.
Ok.
เขาใหญ่เนี่ยนะ ไอ้ตั้มมันฟันได้เพราะมันเป็นไกด์ไง นะ ถ้ามันไม่ได้เป็นไกด์มันมันมันเป็นเจ้าของทัวร์แล้วก็ เขา
Ăn tiếng lắm. Em sát nhà em có cái ông ở Quảng Bình nói mình đéo nghe được cái gì.
โลกไปโลกอะ
Lắm câu ông nói mình ừ rồi xong mẹ đi.
รถบ้านมันเป็นแสงที่แสงใหญ่
อืม อืมเออ เออไอ้นี่ก็บ้ายอเห็นเนาะ ชาครับต้นชา
หลายกับในมันเช้าเลย
ครับเราก็มาถึงจังหวัดไลเจาแล้วนะครับ
ตลาดใหญ่อยู่
ไลเจานี่เป็นจังหวัดซาปานี่เป็นอำเภอนะครับ ก็เป็นจังหวัดใหญ่พอสมควร
ใหญ่ใหญ่แค่ไหนเราไปเที่ยวมาบ้าง ดีงามหน่อย
โอ้แต่มันสะอาดกว่านะ
มันเรียงกัน
บ้านเมืองสะอาดสะอ้านมากนะครับ
ว่ามันง่ายอย่างได้มาตรฐานแล้วเนาะฝีพอฝีมือมันเนาะ
มันสะอาดบ้านสะอาด
บ้านสะอาดไม่ได้ฝีมือเก่ง
ครับตอนนี้เราก็มาถึงขนส่งนี่แล้วนะครับอ่าขนส่งไร ไรไรอะไรนะ ไรอย่างก็ไรเจ้า นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะต่อเดี๋ยวกินข้าวกลางวันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต่อรถไปที่ อ่ ซาปานะครับ ห่างจากซาปาไปจุดนี้ห่างจากซาปาไปประมาณสัก สี่สิบกิโล นะครับ ก็ค่าโดยสารนะครับ จากเดียนเบียน เดียนเบียนฟูมาก็ตกอยู่ที่คนละ หนึ่งแสนแปดหมื่นดงนะครับก็ตกอยู่ สองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับก็นั่งมากันครึ่งครึ่งวันแล้วครับวันนี้นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งก็อยู่ที่สิบสี่องศานะครับ How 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 long you how long you stay in uh, Sapa?
Um, in Sapa, maybe
Five days.
Five days, yeah.
Five days.
Yeah.
We like hiking.
<laughs>
We like to go to Fansipan,
Uh-huh.
but by foot, like walking.
Oh.
Fansipan.
I don't know if it, yeah, it's
Shirt.
Yeah.
Uh, this group is the first time.
Hmm?
First time.
First time. This group first time.
Ah.
But it's Sapa. I don't know. <laughs> ครับอันนี้คืออาหาร เวียดนามนะครับในเมืองไรไรเจ้านะครับ ก็เราสั่งอาหารไปละเดี๋ยวก็จะได้รับประทานแล้วนะครับ ครับอันนี้นะครับอาหารมื้อ กลางวันวันนี้นะครับก็ตกอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นนะครับ ครับ เฮียเฮียถามพี่น้องนี่เหรอ ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปซาปานะครับเปลี่ยนรถใหม่แล้ว ก็ใช้เวลาจาก เมืองเมืองอะไรนะ
ไร
ไร ไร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 เจ้า
ไรเจ้า
ไปซาปาก็ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลใช้ระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงครับ ก็ค่าโดยสารก็ประมาณคนละหนึ่งแสนดง ก็แสนหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ร้อยร้อยสี่สิบบาทครับ
ตอนมันห่อเว้ยห่อดอกเลย
กุหลาบห่อทรง
นะห่อดอก
ตัดทรงฝาแม่นหมด
แต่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 ที่เชียงใหม่นี่ปลูกเยอะเลยทิวลิป
เฮ้ย
ครับสองข้างทางนี่เป็นกุหลาบหมดนะครับต้นกุหลาบหมด คิดว่าน่าจะเอาส่งออกนะครับ
กำลังกินบ้านนั้นจักเหงาเนาะสองร้อยไป
เนี่ยข้างข้างทางเลยนะครับห่อไว้นะครับ
กินข้าวหลามแล้วรับเนาะไปไหนแล้วเนาะ
แม่ละเนาะ มองเต็มมันเอง
หมอกเยอะมากครับอากาศน่าจะหนาวอยู่
ลมตั้งไง มันที่หมอกธรรมดาลม
มาพร้อมกันเลย เหลือสิบหกกิโล ป้าอยู่นี่
นี่มาพอเข้ามาลองกองวัด อ่า มันมาเข้าประตูนี่พอจะมองนะละ
ครับข้างหน้าก็เป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกไม่ทราบชื่อน้ำตกอะไรอ่าอีกประมาณสัก เก้ากิโลนะครับจะถึงซาปา ล็อกข้าวหลามก็มีนี่ มันปิ้งหนาวหนาว ข้าวหลามก็มีครับ
ไส้ปิ่ง
โอ้หน้ากากหมูเนี่ยเหรอ หน้ากากหมูครับหน้ากากหมู
แต่แต่ถ้าอยากไปเมืองโกแม่งขาวไปหมดเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ย
ต้องเป็นห่วงเป็นหา
สภาพถนนนะครับ
เออ
มีแต่หมอกนะครับแล้วก็
มันว่ามันจะตายเอาดาบตา
เกือบจะไม่เห็นด้านหน้านะครับเนี่ย แสดงว่าตาเขาดีมากครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงซาปาแล้วนะครับ เวลาขณะนี้บ่ายสามโมงสิบนาทีนะครับ อุณหภูมิ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าองศานะครับ ดูแล้วว่าคืนนี้จะหนาวหนาวที่ หนาวอุณหภูมิจะเหลืออยู่ประมาณสี่องศานะครับ เย็นมากเย็นมาก มันมีหมอกลงนะครับไม่ใช่ฝนนะครับแต่พื้นถนนนะดูคล้ายๆมันเปียกอยู่เนี่ยครับ เนี่ยหมอกเต็มเลย อ่าเดี๋ยวเราก็จะหา โอ้โหเป็นเมืองท่องเที่ยวจริงๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะหาที่พัก ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ อ่าแถวนี้ก็มีโรงแรมอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทางฝั่งนู้นเออที่เห็นใหญ่ๆอยู่ข้างหน้านี่คือ ซาปามาร์เก็ตนะครับตลาดซาปานะครับ ซาปา ครับ
ประมาณห้า
อ่าอันนี้ของที่ขายในซาปานะครับมีเยอะแยะหลายอย่างโอ้กอลัดก็มีนะครับนี่กอลัดร้อนๆเนี่ยมีมีที่คั่วด้วยนะครับ อ่าเครื่องคั่วเกาลัดนะครับ ก็มาจากจีนโอ้คนนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
ร้อนไหม
ตลาดนะครับตลาดซาปา ตรงนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นใน center มั้งเนาะเฮ้ย น่าจะเป็น center ของซาปานะครับมีตลาดมีผู้คนเยอะแยะ ครับอันนี้ก็เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะครับดอกไม้เมืองหนาว ก็ดูเหมือนคล้ายๆแถวยุโรปเลยนะครับเนี่ยฮะ ชนิดพันไม้มันนะครับมีกุหลาบกุหลาบปลูกเยอะมากสวยมากครับ ครับตอนนี้กำลัง ปรึกษากันเรื่องห้องนะครับ ตกลงเราจะ เช่านอนกันคนละห้องห้องหนึ่งก็ตกราคาอยู่ที่สามแสน ดง ครับประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับต่อห้องนะครับโรงแรมใช้ได้นะครับส่วนรถนะครับรถรถเช่าพวกนี้นะครับ รถเช่าพวกนี้เนี่ยก็จะตกลงราคากันอยู่ที่วันละ หนึ่งแสนสองหมื่นดอง สองหมื่นดงนะครับ ก็นี่เขามีมีบริการรถเช่านะครับมีเยอะด้วย ก็ เดี๋ยวเราจะดูกันอีกทีว่าอากาศมันหนาวไหมสภาพภูมิอากาศเราก็สามารถ ที่จะ ใช้มอเตอร์ไซค์ได้ไหมหรือว่าเราจะใช้รถยนต์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาปรึกษาหารือกันอีกทีตอนนี้กำลังหาข้อมูลอยู่ว่าค่าใช้จ่ายของแต่ละอย่างเนี่ยมันตกประมาณ เท่าไหร่นะครับ ครับอันนี้ก็ห้องพักที่ซาปานะครับ ก็ ใช้ได้นะครับสะอาดสะอาดมีสองสองเตียงนอนนะครับ ก็ตกราคาก็ประมาณคืนละเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่าก็มีแอร์แอร์คงไม่ต้องเปิดแล้วครับหนาว มีน้ำนะครับมีน้ำอุ่น มีห้องน้ำมีผ้าเช็ดตัวมีอะไรก็ก็ใช้ได้ครับเจ็ดร้อยบาทต่อคืน ไม่หนาวนะครับก่อไฟในโรงแรมเลยนะครับนี่ ใช้ถ่านนะครับใช้ถ่าน
ลำปางไปไทยแล้วก็เชียงใหม่ แล้วเรามีสิบล้อเนาะเราก็ไปชน แต่มันก็ผสมใน แล้ว
ครับ ที่นี่นะครับมีชื่อเสียงเกี่ยวกับปลาเท้านี่นะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นปลาพวกนี้ชอบนะครับ
ปลาแซลมอนนะน่ะแซลมอนเหลือเท้า
ครับ
ไอ้นี่ปลาอะไร
เออไม่รู้จักครับปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้เยอะแยะไปหมดเลย นี่มีเนื้อปลาขายหน้าร้านด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยศึกษาไปเรื่อยๆ
เนี่ย
ครับตลาดนะครับตลาดสด ในซาปา หมูหมูหูหมู อืมอาหารอันนี้คือมันสำปะหลังนึ่งนะครับ
เขาไม่ทำโต๊ะนั่งที่เนี่ย ไม่เหมือนถ้าเป็นบ้านเราข้างหลัง อันนี้เต้าไม่ใช่หมูยอนะเต้าหู้นะ เต้าหู้เต้าหู้
นี่ไอ้ด้านได้นักกินแต่อันไอ้ดองๆเนี่ยระวัง
อื
อันตรายหาลูกต้อง
อ๋อมีปิ้งหลายอย่างนะครับข้างล่างเป็นปลานี่ ปลานิลตัวเบิ่มอันนี้เป็นนกนะครับ เป็ด หมู โอ้เยอะแยะหลายอย่าง ใช้มอเตอร์นะครับใช้ถ่าน
โต๊ะเขียนเสร็จทำเพชรคุณ
โอเคโอ้กำเอิญกำเอิญ กำเอิญกำเอิญ ก็เหมือนตลาดบ้านเราทั่วไปนะครับโอ้แต่แต่นี่เขามีผักเมืองหนาวนะครับเนี่ย เนี่ยผักเมืองหนาว กะหล่ำเนี่ยครับเขาปลูกผักได้สวยครับทางเวียดนามปลูกผักได้สวยมากเลย อากาศมันหนาวนะครับ ครับอันนี้ก็คือสภาพทั่วไปนะครับของในในตลาดนะครับ ก็เหมือนเหมือนคล้ายๆของบ้านเรานะครับ อ่า ครับอันนี้ก็เป็นล้อเข็นผักนะครับก็ต่างจากบ้านเรานะครับ อ่ามีสามล้อนะครับ เป็นปิ้งย่างปิ้งย่างโอ้โห เป็ดเป็ด โอ้โห เป็ดครับเป็ดนี่เป็ด
โอโอแมน โอแมน
ร้อนร้อนเลยร้อนร้อนร้อน เป็ดครับ เป็ด แล้วก็หมูยอ เต้าหู้ หมูปิ้ง ก็ อาหารของแต่ละที่แต่ละประเทศมันก็รสชาติแตกต่างกันไปนะครับ น้ำจิ้มของลาวก็ไปอย่างหนึ่งของเวียดก็ไปอย่างหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับปรับสภาพตัวเองก็แล้วกัน ครับมาถูกร้านแล้วนะครับโอ้จนป่านนี้ลูกค้ายังยืนรอกันเต็มเลย อ๋ออ๋อย่างแล้วย่างอีก ขายดีมากนะครับนี่ไม่ได้หยุดเลยคนขายนี่หน้าแดงหมดเลย กับเอิญกับเอิญ กับเอิญ ตอนนี้ยังไม่หกโมงนะครับมืดหมดแล้วโอ้ยเหมือนกับ เมืองในหมอกจริงๆ ครับอันนี้เป็นกระหล่ำปมนะครับโอ้โหไม่เคยเห็นปลูกเนี่ยหัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ ดูครอบครัวก็มีความสุขนะครับ โอ้หนาวสู้ไหวแล้วนี่
ไม่ได้แล้ว
หนาวแกเนาะ
ช่วงนี้ช่วงนี้จะเย็นที่สุดก่อนสิ้นปีก่อนคริสต์มาสเนี่ย
แถมสองสามวันสำเร็จกว่านี้นะ
ครับ
ผมพออุณหภูมิเนี่ย
ไม่ได้ปะก่อนก่อนก่อนคริสต์มาส จะเป็นเย็นทุกปีเย็นจัดเลย
อ๋อ
หนาวนายอำเภอครับไม่ใช่หนาวแก้บ้าน
ร้อนๆอย่างนี้นะครับ ข้าวโพดปิ้ง กับเกาลัดเกาลัด เกาลัดเกาลัดเวียดนามอร่อยครับ
อืม
โลโลเท่าไหร่นะเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยโลเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทครับโลเจ็ดสิบบาทโอ้อร่อย
ห้าหมื่นดอง